ไอเดียทำคอนเทนต์สำหรับแม่ค้าออนไลน์ค่ะ ต้องเข้าใจก่อนว่าออนไลน์เนี่ยเรากับลูกค้าสื่อสารกันผ่านหน้าจอค่ะ ลูกค้าจะไม่สามารถที่จะหยิบจับรับรู้รสกลิ่นเสียงของจริง ๆ ได้เลย เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำคอนเทนต์ที่สื่อสารให้ถึงความรู้สึกของลูกค้าให้ได้ เพื่อให้ลูกค้านะคะ เข้าถึงและกล้าตัดสินใจมากขึ้น ไอเดียแรกค่ะทำคอนเทนต์ที่ขึ้นต้นด้วยผลลัพธ์ค่ะ โดยทั่วไปนะคะ คนอาจจะเริ่มต้นจากสารสกัดหรือว่าคุณสมบัติต่างๆ แต่จริงๆแล้วค่ะ สิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ลูกค้าจะสนใจรองลงมาจากปัญหาของเขา เพราะฉะนั้นค่ะลูกเกดแนะนำว่าให้ชี้ชัดไปเลยว่าลูกค้าเนี่ยจะได้รับอะไรจากเรา เราแก้ปัญหาอะไรให้กับลูกค้าได้บ้าง และค่อยตามด้วยเหตุผล support ค่ะ ว่าทำไมมันถึงช่วยแก้ปัญหา อะไรคือปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดผลลัพธ์ สอง บอกขั้นตอนวิธีการใช้งาน หรือการดูแลรักษา มีเคล็ดลับการใช้แบบไหนที่ได้ผลลัพธ์ดีที่สุด ใช้ตอนไหนใช้ยังไง เก็บรักษาแบบไหน อธิบายในแบบที่เข้าใจง่าย ลูกค้าสามารถนำไปปรับใช้ได้ทำตามได้ สาม คิว แอนด์ เอ ค่ะ หยิบยกคำถามที่ลูกค้าส่วนใหญ่ถาม ข้อสงสัยที่คิดว่าลูกค้าเนี่ยอาจจะอยากรู้ หรือมีคำถามอยู่ในใจ แล้วเราค่ะทำคอนเทนต์ตอบคำถามที่อยู่ในหัวลูกค้า อยู่ในใจของลูกค้า เพื่อช่วยลดความข้องใจ และเพิ่มความมั่นใจให้กับลูกค้ามากยิ่งขึ้น สี่ Case Review จากประสบการณ์ส่วนตัวและจากลูกค้าผู้ใช้จริง เอามาโชว์ให้ดูหรือว่าเล่าให้ฟังก็ได้ค่ะ ถึงเรื่องราวความประทับใจในการใช้สินค้า ใช้ยังไง ใช้มานานแค่ไหน มีความเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นบ้าง เพื่อช่วยสร้างประสบการณ์ที่สามารถเชื่อมต่อกับลูกค้าได้ค่ะทำให้ลูกค้าเนี่ยเห็นภาพได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ลองนำไอเดียเหล่านี้ไปปรับใช้ดูนะคะ และถ้าใครที่อยากเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการทำคอนเทนต์ทักมาปรึกษาลูกเกดได้ค่ะ คิดจะทำคอนเทนต์คิดถึงลูกเกดนะคะ